สวัสดีครับ ผมนายเรืองรักษ์ เรืองยังมีครับ ผู้อำนวยการศูนย์บริการประชาชนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยครับ เป็นผู้เข้าอบรมหลักสูตรการบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาติรุ่นที่ สิบหก ครับ
สวัสดีครับ ผมพันเอกมนตรานครเขตครับ ผู้อำนวยการกองต่อต้านข่าวกรองสำนักข่าวกรองกรมข่าวทหารครับ เป็นผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาติรุ่นที่ สิบหก ครับ
ก็ในวันนี้นะคะ อย่างที่เกริ่นไปแล้วนิดนึงก็คือพอดแคสต์ของเราจะพูดเรื่องบทบาทของหน่วยงานแห่งหนึ่งที่เรียกว่าศรชล ศรชลที่จังหวัดสตูลนะคะ ทุกวันนี้ก็มีแนวทางในการปฏิบัติงานก็คือการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะภัยคุกคามรูปแบบใหม่ค่ะ ทีนี้อยากจะให้พี่ๆเริ่มด้วยการแชร์นิดนึงค่ะว่าทำไมถึงเลือกเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟัง และทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับประเทศไทยคะ
จริงๆอยากจะบอกก่อนนะครับว่าศรชลเนี่ยชื่อเต็มๆของเขาก็คือว่าศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลนะครับ ถ้ามองภาพใหญ่ของภาพของโลกเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผลประโยชน์ทางทะเลเนี่ยมีมูลค่ามหาศาล มีข้อพิพาทเกิดขึ้น อยู่ทุกเกือบทุกภูมิภาคของโลกนะครับ แล้วก็เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มักจะ จบยากพูดง่ายๆนะครับมันทำให้ เราสนใจว่าแล้วแล้วประเทศเราล่ะ นะครับมีมี มีประเด็นเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ เราก็พบว่าถ้าเราเห็น เห็นภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศเราเนี่ยนะครับ ฝั่งตะวันตกตะวันออกเนี่ยทางใต้เราติดทะเลทั้งสองฝั่ง ฝั่งตะวันออกก็เป็นอ่าวไทย ฝั่งตะวันตกก็เป็นทะเลอันดามันนะครับ เมื่อนับเป็นระยะทางแล้วเนี่ยนะครับ เรามีระยะทางประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ไมล์นะครับ คิดเป็นเนื้อที่เศรษฐกิจจำเพาะเนี่ยประมาณสัก สามแสน กว่าตารางกิโลเมตรนะครับ ใน สามแสน ตารางกิโลเมตรเนี่ยถ้าคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านล้านบาท ยี่สิบสี่ ล้านบาทในภาพง่ายๆก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ นอกจากนี้เรามีแท่นขุดเจาะนะครับ อยู่ประมาณสัก สองร้อยยี่สิบห้า แท่นนะครับ ในเชิงโลจิสติกเนี่ยนะครับ เรามี การขนส่งสินค้าทางทะเล ผ่านทางทะเลทั้งอ่าวไทยและอันดามันเนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน ลำต่อปีนะครับ ยังไม่นับถึงสิ่งแวดล้อมทรัพยากรต่างๆที่อยู่ในทะเลเราอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยสภาความมั่นคงแห่งชาติก็มีมติเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยนะครับ จะตั้งศูนย์ในการรักษาผลประโยชน์ชาติทางทะเลหรือศรชลขึ้นมานะครับ ถามว่า ตั้งขึ้นมาเพื่อมีหน้าที่อะไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเล่าให้ฟังอย่างเหตุผลเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเห็นว่าผลประโยชน์เหล่านี้เนี่ยนะครับ มันนำมาซึ่งอำนาจของชาตินะครับ อำนาจในเชิงเศรษฐกิจ อำนาจในเชิงทางทหาร ทางสังคม ทางพลังงานนะครับ อำนาจเหล่านี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหน่วยงานหลายหน่วยงานที่รับผิดชอบอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะทำยังไงให้หน่วยงานเหล่านั้นเนี่ยมาทำงานด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยศรชลก็จะมีบทบาทเน้นเรื่องอยู่สอง สองสามประเด็น หนึ่งก็คือเรื่องของการบูรณาการนะครับ สองก็คือประสานการปฏิบัติ แล้วก็เรื่องที่สามคือเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำงานอย่างมีเอกภาพนะครับ จุดประสงค์สำคัญก็คือตามชื่อเลยครับ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลไว้นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าบทบาทของศรชล หรือว่าศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเนี่ยเกิดขึ้นเพื่อที่จะตอบสนองการปกป้องและรักษามิติต่างๆที่เกี่ยวกับความมั่นคงทางทะเลนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องทรัพยากร เรื่องสังคม รวมไปถึงเรื่องพลังงาน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆในปัจจุบันนะนะคะ ทีนี้พี่พูดถึงที่มาที่ไปของศรชลแล้ว อยากให้พี่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าศรชลเนี่ยมีหน้าที่อะไรหรือว่ามีโครงสร้างยังไงบ้างคะในภาพกว้างๆค่ะพี่
ก็ในในภาพรวมนะครับ อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานนะครับ งั้นศรชลจะแบ่งโครงสร้างเป็นสามส่วนหลักๆให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนบริหารนะครับ ส่วนบริหารแล้วจะมีส่วนอำนวยการนะครับ ส่วนในการก็จะเป็นสำนักต่างๆที่อยู่ในรับผิดชอบเรื่องราวต่างๆ ส่วนที่อยู่ในระดับพื้นที่ก็จะเป็นส่วนปฏิบัติการนะครับ มีทั้งหมดสามภาคนะครับ ก็แบ่งตาม ทัพเรือภาคต่างๆนะครับ มีศรชลภาคหนึ่งก็คือทัพเรือภาคที่หนึ่ง ศรชลภาคสอง ศรชลภาคสาม ภาคหนึ่งก็จะดูแลอ่าวไทยตอนบนนะครับ ภาคสองก็จะดูแลอ่าวไทยตอนล่าง ภาคสามก็จะดูแลอันดามันทั้งหมดนะครับ ในในแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีเจ็ดหน่วยงานสำคัญนะครับ ก็จะมีหน่วยงานของกองทัพเรือนะครับ มีหน่วยงานของกรมเจ้าท่า มีของกรมประมง กรมศุลกากร กรมทรัพยากรทางทะเล กองบังคับการตำรวจน้ำ แล้วก็กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เจ็ดหน่วยงานครับ
ค่ะ ก็ถือว่าศรชลในภาพกว้างเนี่ยมีภารกิจที่กว้างมาก ดูทะเลของประเทศไทยทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นหลายๆพื้นที่ ทีนี้จากประสบการณ์ของพี่ๆที่ได้ไปดูงานที่ศรชลจังหวัดสตูล ก็เลยอยากจะให้พี่ๆลงรายละเอียดนิดนึงค่ะว่าศรชลที่จังหวัดสตูลเนี่ยเป็นอย่างไร มีหน้าที่อะไรบ้าง แล้วก็รับผิดชอบพื้นที่ขอบเขตประมาณไหนค่ะ
ครับสำหรับการไปดูงานของพี่ๆที่ไปดูงานทางภาคใต้ที่ผ่านมานะครับก็ในส่วนของจังหวัดสตูลเนี่ยได้ก็ได้ไปดูงานที่ศรชลจังหวัดสตูลนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าจังหวัดสตูลเนี่ยเป็นหนึ่งในยี่สิบสองจังหวัดที่ติดชายทะเลของประเทศไทยนะครับ อยู่ทางด้านฝั่งอันดามันนะครับก็เป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรทางธรรมชาตินะครับที่เป็นผลประโยชน์ของชาติทางทะเลอยู่มากมายนะครับโดยศรชลจังหวัดสตูลเนี่ยจะขึ้นตรงกับศรชลภาคสามนะครับอย่างที่พี่หวายได้ได้แนะนำไปเมื่อขั้นต้นนะครับ ศรชลภาคสามก็จะดูแลในพื้นที่จังหวัดที่ติดชายทะเลทางด้านฝั่งอันดามันนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหกจังหวัดนะครับได้แก่ ระนองนะครับพังงาภูเก็ต กระบี่ตรังและสตูลครับ สำหรับ ปัญหาภัยคุกคามนะครับ ที่ผ่านมานะครับก็มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับก็ทำให้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยจำเป็นต้องพึ่งพาทาง ทางตลาดแล้วก็วัตถุดิบ รวมทั้งโดยเฉพาะพวกพลังงานจากต่างประเทศนะครับก็ในส่วนนี้ก็จะจำเป็นจะต้องอาศัยการขนส่งทางทะเลนะครับ เข้ามาครับในในสัดส่วนที่สูงนะครับ ก็ทรัพยากรส่วนหนึ่งนะครับที่มาจากทางทะเลก็โดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติแล้วก็สัตว์น้ำครับ โดยปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ชายฝั่งทะเลโดยเฉพาะทางฝั่งอันดามันนะครับ มีการใช้ประโยชน์นะครับมากมายแล้วก็มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ มากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ สัดส่วนปัญหาและภัยคุกคามก็ก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันเป็นเป็นผลเป็นผลตามมานะครับ จากการที่ไปดูงานเนี่ยร่วมกับพี่หวายนะครับแล้วก็เพื่อนๆในในหลักสูตรบมช.รุ่นที่สิบหกเนี่ยทางภาคใต้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็จะเห็นได้ว่าการกระทำความผิดทางทะเลเนี่ยยังคงมีอยู่นะฮะอย่างอย่างต่อเนื่องก็จับกันไม่จบไม่สิ้นนะครับแต่ก็ จากการรายงานก็มีมีมีสถิติที่ที่ที่ดีขึ้นนะครับที่ดีขึ้นคือเราเรามีขีดความสามารถในการบูรณาการหน่วยงานต่างๆเนี่ยร่วมกันได้ในในภาพของศรชลเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับปัญหาต่างๆนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลำเลียงการขนส่งของผิดกฎหมายยาเสพติดของหนีภาษีนะครับเหล้าบุหรี่น้ำมันเถื่อนนะครับ การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะฮะการลักลอบจับสัตว์น้ำเนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่นะครับแล้วก็มีการจับกุมอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับปัญหาภัยคุกคามต่างๆเหล่านี้ ก็เมื่อก่อนในภาครัฐก็ได้มอบหมายให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ เข้าไปรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหา ที่เกี่ยวข้องเพราะว่าแต่ละส่วนนี้ก็รับผิดชอบไม่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือกรมศุลกากรกรมประมงนะครับตำรวจน้ำ กรมทรัพยากรทางทะเลนะครับกรมเจ้าท่าแล้วก็กรมคุ้มครองสวัสดิการแรงงานนะครับก็คือเป็นเจ็ดหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบ การแก้ปัญหาความมั่นคงในพื้นที่นะครับก็หน่วยงานเหล่านี้ทางปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ภายใต้การทำงานของศรชลนะครับก็คือภาครัฐเนี่ยจับมารวมกันเพื่อแก้ปัญหาเหมือน one stop service นะครับเป็นการบริการการแก้ปัญหาร่วมกันทีนี้ในจังหวัดสตูลเนี่ยก็คือศรชลจังหวัดสตูลก็คือการรวมตัวกันในขณะการทำงานแบบบูรณาการนะครับ โดยมีการปฏิบัติงานจากเจ็ดหน่วยหน่วยงานหลักที่ที่ได้กล่าวไปแล้วในขั้นต้นนะครับเป็นการบูรณาการความร่วมมือเพื่อพิทักษ์ความมั่นคงและรักษาผลประโยชน์ แห่งท้องทะเลในเขตจังหวัดสตูลนะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าอ่าศรชลที่จังหวัดสตูลนะคะ ดูแลหลายๆพื้นที่ด้วยกันนะคะ แล้วก็มีหลายๆประเด็นที่ต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำประมงผิดกฎหมาย การค้ามนุษย์ การลักลอบสินค้าผิดกฎหมายต่างๆ รวมถึงเรื่องยาเสพติดที่ตอนนี้น้องเชื่อว่าเป็นประเด็นสำคัญมากๆของประเทศไทยเราอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้มีอีกหน้าที่หนึ่งที่น้องสนใจว่าทางศรชลจังหวัดสตูลเขาทำไหม ก็คือเรื่องการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัย ถือว่าเป็นหนึ่งในหน้าที่ของศรชลจังหวัดสตูลด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ศรชลจังหวัดสตูลเนี่ยก็อย่างที่อย่างที่ทราบกันก็คือจะมีความรับผิดชอบในการรักษาผลประโยชน์แห่งชาตินะครับทางทางทะเลนะครับก็ในหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาก็จะมีตั้งแต่การติดตามตรวจสอบนะครับศึกษาแล้วก็ประเมินแนวโน้มของประเด็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเลนะครับแล้วก็รวมถึง การวางแผนอำนวยการประสานงานนะครับ สนับสนุนการปฏิบัติของหน่วยงานภาครัฐนะครับที่เกี่ยวข้อง แล้วก็รวมทั้งเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะครับต่อประชาชนให้ตระหนักรู้ถึงความสำคัญ ของผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเลนะครับ ก็คือประชาชนทุกคนนะเป็นเจ้าของผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเลทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกคนต้องร่วมมือกันในการในการหวงแหนทรัพยากรของเรานะครับในช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือปฏิบัติงานร่วมกันสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานต่างๆนะครับทีนี้จังหวัดสตูลเนี่ยก็ ศรชลจังหวัดสตูลเนี่ยก็ปฏิบัติงานหน้าที่ภายใต้ยุทธศาสตร์อย่างที่ น้องช็อกได้ถามที่มานะครับก็จะมีภารกิจเกี่ยวกับทางด้านแก้ไขปัญหาดังนี้นะครับก็คือหนึ่งก็คือค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับรวมทั้งการแก้ปัญหาประมงที่ผิดกฎหมายนะครับการค้ามนุษย์แล้วก็การลักลอบเข้าเมืองที่ผิดกฎหมายการลำเลียงขนส่งสินค้าที่ผิดกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดเหล้าบุหรี่อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ที่ยังคงมีอยู่นะครับและกำลังกำลังร่วมกันแก้ปัญหาตรงนี้อยู่ให้ให้ให้น้อยลงนะครับ ก็หวังว่าประชาชนทุกคนนะน้องๆทุกคนที่ที่ติดตามนะครับพวกเราอยู่ก็ คงจะ ได้ฟังปัญหานี้และคงจะเป็นหูเป็นตาให้กับทางภาครัฐนะครับในช่วยกันแก้ปัญหาถ้าเห็นอะไรที่ที่ สิ่งผิดกฎหมายเนี่ยก็ก็แจ้งมาที่หน่วยงานภาครัฐได้นะครับ ในพื้นที่ครับ
ค่ะ อย่างที่พี่โป้งเล่าไปนะคะ ก็ทำให้ ผู้ติดตาม The Intelligence Podcast ของเราเนี่ยได้เข้าใจบทบาทหน้าที่รวมไปถึงโครงสร้างของศรชลทั้งในภาพกว้าง รวมทั้งศรชลที่จังหวัดสตูลชัดเจนเพิ่มมากขึ้นเลยค่ะ มีทั้งบทบาทในเชิงรับแล้วก็ในเชิงรุก มีการประสานงาน มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการปกป้องรักษาผลประโยชน์ทางทะเลด้วยนะคะ ทีนี้อยากจะให้พี่ๆช่วยยกตัวอย่างค่ะ เคสที่เกิดขึ้นที่ศรชลจังหวัดสตูลเนี่ยถือว่าเป็นผลงานหรือว่าเป็นแนวทางการทำงานที่น่าจะถือว่าสะท้อนผลสำเร็จของการจัดตั้งศรชลขึ้นมาเป็นหน่วยงานเพื่อบูรณาการการทำงานของหน่วยงานภาคส่วนต่างๆให้ได้ดีมากขึ้นค่ะ
ครับเท่าที่ไปดูงานกันนะพี่ไหว เรากับเพื่อนๆได้ไปดูงานแล้วก็ทางผู้แทนของศรชลจังหวัดสตูลก็ได้ได้รายงาน สถานการณ์ การปฏิบัติงานของศรชลจังหวัดสตูลให้ให้พวกเราทราบก็จะยกกรณีหนึ่งก็คือการการภัยคุกคามรูปแบบใหม่ซึ่งซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็ก็มีให้เห็นอยู่นะครับก็คือกรณีของของบุหรี่ยูเทิร์นนะครับบุหรี่ยูเทิร์นคืออะไรก็คือการขนส่งสินค้านะครับก็คือบุหรี่นะออกนอกประเทศแต่ว่าเขาไม่ได้ไปตามที่จุดหมายปลายทางที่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 ได้บอกนะครับก็คือเขา ทำการ ส่งออกจริงแต่ว่าเขาไม่ไปถึงปลายทางเขาจะจอด แช่อยู่ขนส่งทางเรือเนี่ยแช่อยู่ทางในทะเลแล้วก็รอจังหวะเอาเรือประมงเรือสปีดโบ๊ทมาขนถ่ายสินค้า จากกลางทะเลกลับเข้ายังยัง ยังแผ่นดินนะผืนแผ่นดินประเทศไทยอีกทีหนึ่งโดยที่ไม่ได้ไปจุดหมายปลายทางที่อยู่นอกประเทศ นะครับอันนี้คือคือเป็นการเรียกว่าเราเรียกว่าบุหรี่ยูเทิร์นคือบุหรี่ไม่ไปที่ที่จุดหมายแต่กลับย้อนกลับเข้ามาหาเข้าประเทศไทยนะครับอันนี้อันนี้เป็นปัญหาที่ทาง ผู้แทนของศรชลจังหวัดสตูลได้ได้ตรวจพบนะครับและได้จับกุมนะครับ
จริงๆต้องต้องขออนุญาตเสริมพี่โป้งนิดนึงว่าภัยคุกคามรูปแบบใหม่ของที่ศรชลสตูลรับผิดชอบเนี่ยมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่า ทั้งเรื่องช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำต่างๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแต่ว่า เหตุผลที่เราหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาหรือสนใจสนใจเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นประเด็นสาธารณะที่ปรากฏข่าวสารสู่สู่สาธารณะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ศรชลสตูลก็รับมือแล้วก็มีผลการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมก็เลยก็เลยสนใจที่จะนำเสนอเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ ก็เดี๋ยว The Intelligence เราจะไปติดตามต่อว่าเรื่องบุหรี่ยูเทิร์นเนี่ย สุดท้ายแล้ว ปัญหานี้เราแก้ไขได้เรียบร้อยไหม แล้วก็เชื่อมั่นว่าทางศรชลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศรชลภาพใหญ่ หรือว่าศรชลจังหวัดสตูลก็น่าจะยังคงทำงานอย่างแข็งขัน แล้วก็บูรณาการทั้งกับภาครัฐด้วยกัน แล้วก็ภาคเอกชน รวมถึงภาคประชาชน เพื่อให้แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะทีนี้มีตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จไปแล้ว อยากจะถามความเห็นของพี่ๆค่ะ จากการไปดูงานมาถึงที่เลยเนี่ย มีปัญหาและอุปสรรคอะไรที่ศรชลจังหวัดสตูลเนี่ยน่าจะยังต้องเผชิญอยู่ แล้วก็อยากจะให้ประชาชนหรือคนทั่วไปอย่างพวกหนูเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขอย่างไรบ้างคะ
โอ้ดีเลยครับเพราะว่าสิ่งที่เราไปรับฟังปัญหาในพื้นที่มาเนี่ยนะครับก็หลายหน่วยงานก็ให้ข้อมูลตรงกันว่าศรชลสตูลนี่รับผิดชอบพื้นที่เยอะนะครับ เฉพาะในตัวสตูลเองรับผิดชอบถึงสี่อำเภอนะครับชายฝั่งทะเลประมาณสักเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับไม่นับรวมเขตอำนาจที่ไตสิบสองไมล์ทะเลนะครับ รถราม้าช้างเครื่องไม้เครื่องมือการลงทุนต่างๆก็แน่นอนครับว่ามันคงไม่สามารถที่จะดูแลรักษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยสิบห้า วันนะครับ มันก็ จะต้องมีการอ่อนล้ามีการเสื่อมสภาพของอุปกรณ์ต่างๆก็อาจจะทำให้การปฏิบัติภารกิจไม่ราบรื่นสมบูรณ์นะครับแต่ว่าข้อเสนอแนะที่เราได้ไปคุยกับทางศรชลสตูลก็เห็นตรงกันว่าจะต้องมีการนำเทคโนโลยีขึ้นมาช่วยเหลือในการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับลดความอ่อนล้าลงเช่นกล้องตรวจการกลางคืนหรือโดรนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือกล้องวงจรปิดนะครับรวมถึงสิ่งที่ชอบถามที่ดีมากเลยเพราะว่าสิ่งที่ศรชลสตูลอยากได้แล้วก็กำลังทำอยู่ด้วยคือการ สร้างเครือข่ายภาคประชาชนขึ้นมานะครับ ทุกหน่วยเจ็ดหน่วยเนี่ยนะครับจะต้องช่วยกันสร้างเครือข่ายของตัวเองด้วยนะครับ บางชาวบ้านบางคนอาจจะไว้ใจหน่วยนี้ไม่รู้จักหน่วยนั้นนะครับงั้นแต่ละหน่วยต้องไปช่วยกันสร้างเครือข่ายขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้วศรชลสตูลกำลังทำอยู่นะครับ อีกเรื่องนึงที่เป็นปัญหาที่เรารับฟังมาแล้วก็เห็นตรงกันก็คือว่า อย่างที่เรียนตอนต้นว่ามีหลายหน่วยงานที่ต้องทำงานด้วยกันนะครับแต่ละหน่วยงานก็มีวัฒนธรรมองค์กรที่แตกต่างกันมีกฎหมายที่แตกต่างกัน การบังคับใช้กฎหมายก็แตกต่างกันนะครับ ทำยังไงที่ศรชลจะต้องบูรณาการความร่วมมือต่างๆของ เจ็ดหน่วยงานนี้นะครับ มาทำงานด้วยกันครับ สิ่งที่เรากลุ่มเราเสนอแนะก็คือว่า จะต้องเป็นจะต้องมีการสร้างความไว้ใจกันกิจกรรมสัมพันธ์ที่ทำให้ได้รู้จักมักคุ้นกันนะครับเสริมสร้างความเข้าใจกันความไว้ใจกันนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่เรามองว่าจำเป็นก็คือว่าน่าจะต้องมีการเพิ่มแรงจูงใจให้กับเจ้าหน้าที่ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นสินบนนำจับสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับที่จะทำให้ ผู้ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เนี่ยมีกำลังใจ ที่จะทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยสิบห้า วันครับ
ค่ะ ก็อย่างที่พี่หวายได้เล่าให้ฟังนะคะ มีปัญหาและอุปสรรคอยู่บ้าง แต่เราก็เชื่อว่าศรชลจังหวัดสตูลจะยังคงทำหน้าที่บูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ แล้วก็สร้างแรงจูงใจให้ภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลของประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ The Intelligence Podcast เรานะคะ ก็มีผู้ฟังที่หลากหลาย มีกลุ่มผู้ฟังที่หลากหลายนะคะ อยากจะให้พี่ๆช่วยฝากอะไรเป็นประเด็นทิ้งท้าย เพื่อที่จะทำให้การรับมือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ทางทะเลที่มันเพิ่มมากขึ้นทุกวันนี้นี่ของไทยเนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น และเราทุกคนสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมเป็นหนึ่งในกระบวนการทำให้ความมั่นคงทางทะเลของไทยดีขึ้นได้ค่ะ
ก็ปัจจุบันเราจะเห็นว่าโลกเราซับซ้อนมากขึ้นนะครับ มีความผันผวนความไม่แน่นอนเกิดมากขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ทั้งสิ้นนะครับ เราคงตามไปนิยามภัยรูปแบบต่างๆได้ไม่ทันหรอกครับแต่ว่า อะไรก็ตามที่พี่น้องประชาชนนะครับที่ ที่เห็นว่ามันไม่เหมาะไม่ควรไม่ถูกต้อง หรือสงสัยหรือระแวงอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกันแจ้งเบาะแสแจ้งข่าวคราว หรืออะไรก็ตามที่เราคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเจ้าหน้าที่นะครับ อยากให้ไว้ใจเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะว่า เจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็ก็ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของชาติ สุดท้ายแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่ทุกคนทำก็เพื่อผลประโยชน์ของพวกเราคนไทยทุกคนเองนะครับ
ทางพี่โป้งมีอะไรเสริมไหมคะ
อ๋อครับก็ตามที่พี่หวายได้แนะนำไปนะครับก็ จังหวัดสตูลนะครับมีมีพื้นที่รับผิดชอบมากมายนะครับแล้วก็ ปัญหาต่างๆนะครับก็ก็ก็มีหลายรูปแบบโดยเฉพาะภัยคุกคามรูปแบบใหม่นะครับก็ยังก็ยังมีอยู่ ซึ่งเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆก็คนที่คนที่คิดจะทำผิดกฎหมายก็หาวิธีการต่างๆ นะเอานำมาซึ่งการการกระทำผิดกฎหมายนะครับก็ฝาก พี่น้องประชาชนนะครับที่ติดตามรายการนี้อยู่นะครับก็ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับให้กับภาครัฐนะครับสร้างเครือข่ายประชาชนขึ้นมานะครับรายงานการกระทำผิดที่ผิดกฎหมายนะครับช่วยกันรักษาทรัพย์สินของประเทศชาติผลประโยชน์ของประเทศชาติทางทะเลนะครับซึ่งซึ่งเป็น ผลประโยชน์ของพวกเราทุกคนนะครับเป็นทรัพย์สินของพวกเราทุกคนนะครับในการในการที่จะรักษาความมั่นคงให้เกิดขึ้นนะครับก็ภายใต้ข้อจำกัดและอุปสรรคต่างๆเนี่ยถ้าเกิดพวกเราเนี่ย ร่วมมือกันนะครับไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วก็เป็นหูเป็นตานะครับมีความร่วมมือกันนะครับสร้างความสามัคคีในการ ปกป้องรักษาผลประโยชน์ร่วมกันนะครับก็ก็จะเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับประเทศไทยนะครับแล้วก็ลูกหลานของเราในอนาคตครับ
ค่ะ เพราะว่าเรื่องผลประโยชน์ความมั่นคงทางทะเลเป็นเรื่องของคนไทยทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะ The Intelligence Podcast เราก็ถือว่าได้โอกาสดีมากๆที่ได้ทำความเข้าใจ แล้วก็ทำความรู้จักกับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล หรือว่าหน่วยงานที่เรียกว่าศรชลได้เพิ่มมากขึ้นจากประสบการณ์ที่พี่ๆได้เล่าให้ฟังนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราได้เข้าใจบทบาท ได้รู้ว่าภัยคุกคามตอนนี้มันมีเรื่องอะไรอยู่บ้าง แล้วก็ได้รู้ช่องทางด้วยว่าเราจะไปมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ได้อย่างไรนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะ เว็บไซต์ The Intelligence ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากๆ ที่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังรวมถึงให้ข้อเสนอแนะต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับเราด้วย และ The Intelligence Podcast ในตอนบทบาทของศรชลจังหวัดสตูล กับการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ก็ต้องขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ